บัดนี้นั่นสิได้ใครบอกพรเทียบพ่อแม่เอ้ย นะเวสสันดรนั่งปนมขอนำไทย ข้อหนึ่งนั้นคอยกลับเต้าบ้านพระเจ้าพอเชิญไปคอยกุงสนชัยกล่าวเชิญเมื่อบานสุขสำราญเกษมสร้างนครท่องตุ่มไผ่ข้อที่สองน้อพ่อใหญ่แม่นใหญ่คอยใจผู้ขาประสงค์ตั้งตอนท่าน นะยามเมื่อกลับเต้าบ้านได้แจกจ่ายทำบุญเพื่อเป็นทุนไผ่หลังศาสิมาไผ่นาข้อสามนั่นคอยใจของผู้ขายินดีด้วยภรรยาจะมีใจคิดตั้งศีลธรรมจะได้มาพามางขันเว้นหายหมู่กาม นะ ขอสีนั้นให้ไหลมาดังน้ำสรรพสิ่งเงินทอง ยามขยอมือยกทอดทานอย่ามีพองของหานั้นยามขักขึ้นของราชสมบัติอย่ามีใจโมโหประพฤติทำกรรมให้คนทั้งหลายได้มาหุ่มนาบารมีตุ่มที่ให้ได้สร้างความดีบ่ วันแลงคันแลเศร้าดมด้วยควรสุญญา นะของหกนั้นคอยบุตรต่างขาโอรสาทั้งคู่ให้อยู่สืบสร้างเมืองบ้านให้อยู่ดี นะข้อเจ็ดนั้นยามขากลับขึ้นบ้านขอให้ฝนให้ห้ำแผ่นขอให้ฝนหาแก้วลงลางขี้ฝุ่นไฟ นะสิ่งบ่ดีนั้นให้ปัดเป่าลงทะเลอย่าได้เหลือคงยังสิ่งบ่ดีอย่าเน่าค้าง ของแปดนานย้ำขดับชีว่ามางให้สู้ดาวดึงฟ้าอย่าได้มาเน่าข้างดินดอนทุกขมอดเน่าอยู่ดอดดอเด วิมานแก้วขันแซวดาว นะพ่อมาแล้วองค์พระอินทร์กระจังฟังฝ่าวประทานราชยังพร ให้แก่สันดอนพระดังมนุ กะใจไม่แห้งแล้วจึงเงียงยังฟานดาวดึงเมืองมิงใจขนิ่งอยู่บ่แล้วแนวเสือมนุษย์คน นะข้าวนานองค์เอกต้นพญาใหญ่ชีไพ มีพระไทยยินดี รับเอา พระพรแก้วเกิดมีใจผุดแผ่วท่านาไม่ซอยเสื่อนสุขเกษมราบเรินมโนแมงเสื่อนพระไทย นะกันสักกบันก็หากได้ถึงบนนิธิตา43พระคาถากว่ามาแต่เพียงนี้ เพิ่นว่ากันสักกบันนี้ท่านมัดสิงเด้อโยมพ่อ ท่านมัดสิงเด้อโยมแม่อีกกับพรแปดข้อสิยอ มวนนะแม่นไว้ลง ให้ตีของ นะแม่นทรงกันสั้นดอกนาสา ทานโย กันสักกบันโยมพ่อโยมแม่ประดับพระคาถาไปด้วย43พระคาถา บัดนี้ขึ้นในกันที่11มีชื่อว่ามหาราช69พระคาถามหาราชบั้นพามท้องแตกมหาราชบั้นสู่ขวัญกันนี่ก็จะได้มีการสู่ขวัญเนาะโยมพ่อโยมแม่ อามนอาจารย์ยุทธนา เทศกันมหาราชบั้นพามท้องแตก พามท้องแตกแล้วกับบั้นสู่ขวัญสืบต่อไปขออาราธนานิมนต์ขน่อย
บัดนี้ ปวดขาอยู่บ่แม่ใหญ่เอ้ย ห่วยคือปวด พุทธเทิงกับปวดคือกั้นย่างขึ้นย่างลงคือกั้นละใหญ่เนาะปวดขากะเหยียดเด้อแม่เด้อปวดละเหยียดไปตั้งหลังปวดละเหยียดได้อยู่ดอก พอแต่สักกบันเสียงกะลงมามหาราชขอเชิญญาติพี่น้องมาฟังบันบอนจามนาแม่ใหญ่เอ้ยมหาราชนี่นาชูชกออกเดินทางไปถึงกรุงสนชัยบอนนครตองน้อย นะพาเอากันหาซอยชาลีดอกเขื่อนที่พาชาลีโอเกี่ยวลงส่งดอกปองทางดอกปองทาง นะ เลยตกไปบ่อนอย่างเขตทินอายกาพญาศรีสนใจกาไทยเอากันลานน้อย มีทางทองดอกคำสอยของกินก้าวพองพำน้ำเอามายกให้พำเท่ากะบอลอมนะพามบ่เคยเห็นพ่อของกินจังเทือมันกะเกียเข้าทองคนเขาอยู่บ่เศร้า นะเก็บขาหมูใส่อยู่ลีไลลีไลเก็บขาไก่ใส่อยู่ลีลันลีลันขาหมูมันพามเท่าเคี้ยวอยู่กะตุยกะเตียวกะเตียวปากพามเปียวคุหัวขี้หมกย่อยลืมเสียกีตาต่อกิจนะเต้าเมียนกีตาเล พามเท่าปานามนาวพิตายแล้วนามนะบ่อนทอนเตนานามันเจืองบายมากท่านมากินจนหมดสองซาสามซากินมากว่าเบิดสองสามคานกินมากจานเบิดสองสามพร้อมกินบักคำป้อมบทสามกะเสือมนะ บ่อนทอนเตียนานกินมังเผาหาวเบื่อเจตานานกินมังตาลเบื่อเจนแสงกินเกียงเบื่อเจนมัวมัวน้อยมัวละสิหูพานาเมียใหญ่เอิ้น มันจึงถูกเครื่องเข้าอันใดมาใส่กะหมดแม่ใหญ่เอ้ยมันจึงย่อเครื่องหวานมาสูดทวนทวนละทวนละบนปางแล้วนั่งหันใจมือเมืองนะกว่าเล่ากะกว่ากันมากว่ามาเขี้ยวมือเบื้องซ้ายเล่ากะสีเลี้ยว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 กันละเมียงว่ามาโอมนะฟังเอาหมอนหน่วยกุมกุมมาบรรทมเท่าสายเท่าใหญ่ทองใหญ่ทองใหญ่ทองไปมาไปมาที่ใดกะบ่ได้ นะห้องว่า โอ้ยโอ้ย โอ้ยแม่ไงเอ้ยสิเอื้อมก็บ่เอื้อมสิตดก็บ่ตดแต่เนาะสิขี่ก็บ่ขี่ โอ้ยท้องข่อยคือจังไข่ขึ้นไข่ขึ้นคือจังไก่ตอดอึงแต่ละไงเอ้ย บางเพศนี่คือจังสันบ่หลายปานใดทอดไข่ก็เบิด10 จาน ป่นก็เบิด10 จาน โอ้ยบ่แม่นบักแต่อันบักตำบักหุ่งแม่ครัวบันโคกกลางบ่ เจ้าเบื่อข่อยบ่ใหญ่เอ้ยก็เจ็บท้องเจ็บใส่บักพร้าวเบิดหาเสียงบักแตงโมเบิด2 เข่งโอ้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  โอ้ยกินค่ำค่ำบ่มั่มมือบ่เบิ่งท้องเจ้าของจะนอบัดนี้นอโอ้ย โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยในตอนนี้ นะโอ้ยท้องเท่าไข่คู่ข้างเรากะเฮ็ดอีหลี อีหลีอีหลีหนหวยอยู่เทิงกลางภาษาน เนี่ย โอ้ยใจสิ่งขาดโอ้ ย นะโอ้ยเมื่อเบื้องซ้ายเล่ากะเจ็ดน้ำตา แม่ยังเอ้ยมือบวงขวาเล่ากา โอมทองน้อย นะหวังว่า โอ้ นะโอ้ยคือจังเป็นพยาธิหายไข้ป่วยแต่หึงนั้นนะเมื่อนานเขาจึงไปทุนพญาบ่ลงมาเสียสนสายจึงให้คนทางหลาย ไปหาหมอยามาปัวไว้ได้พอ หมอยาเลี้ยงยาน้อยมาปัว ว่าให้ได้พอเช้าเขาไปหาอันใดก็บ่ได้ นะเขาได้แต่หากใครขอรอข้าขอมือนี่ละมาผลใส่ ว่าให้ทองพามดีทองพามกะบ่ดีเมียยังเอ้ยนะเขาจึงเรียนตามกันไปได้ หากพังขี้มาฝนใส่ ว่าให้ทองพาม สุทองพามกะบ่สู่ โอ้ ย ข้าวเจืองใด ยาปัจจุปัจจัยมาฝนใส่ไว้ทองพามแวบทองพามกะบ่แวบเขาจึงเล่นนั่นเล่นนั่นตามกันไปได้ ห่างบางเปียบ มาฝนใส่ไว้ทองพามหายทองพามกะบ่หาย โอ้ยจังว่าในตอนนั้นนะทองอีตาสู้สุกกะพัดเรามาเตียง นะ ดัง โอ้ยโอ้ย จะเป็นทรงนี่เนาะบาดีเนาะบาดีเนาะโอ้โอ้โอ้ยผู้ใดมียาอีโนมาให้ภาพในเด้อ โอ้ยจังว่าในตอนนี้ทองอีตาสู้สุกกับผัดเรามาแตกดัง โอ้ โอ้ยในตอนนี้พ่อเมื่อพำตายแล้วสนใสพระเจ้าปูสีสุขวันละน้อยละน้อยสองลา ปูบ่ล้มหาเอาหมอพำได้มาเชิญอื่นเฮียกให้กุญยมพี่น้องตกแต่งผ้าขวัญแม่ใหญ่เอ้ยให้หมูเจ้า เอาไป ลาไหนมาจัดแต่งมาผูกแขนอ่อนน้อยอ่อนน้อยขั้นสองลา มิงลานพากันหาเอาได้ของกินกุสุยางอาสตังบาทเบียเงินแบ่งเก่าใส่ค่ายหาเอาลายแนวเขา สมกันพร้อมทุกอย่างหาเอามายาซายาซาขั้นต้นขาสีสุขวันเนียมนา หาเอาของหวานสมขนมงานำไว้เปียงหาเอามากบเกียงกบเกียงกบเกียงพำเท่าที่สัวขวัญแม่ใหญ่เอ้ยนา ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าเสียเสียเสียสวัสดีเสียสุมังคลังขอให้สองจำเจ้ายืนยิ่งสุขี ขออย่ามีโบยภัยละเสียงไหนอย่ามาตอง ขอให้สองลันเกี้ยวอายกาทั้งปูอายุกับปูเทละกาพันวัดสายาได้เท่าบุบิตาเจ้าพันสีพิมนะมีทั้งอายกีเจ้า สอนล้อนกันอยู่นั่งท่าเจ้าองค์อ้วนผู้สีมาพ่อมาบรบวนแล้ว ไม่คำเขียนขาน พันมีฝ่ายผู้แขนก็ขึ้นมาผูกเอามาผูกเด้อยายเด้อ คอยส่องสีอ่อนน้อยอ่อนน้อยยืนมันดอกเหมือนปีเมื่อน่ะสมสีเจ้า พุทธดีตนยาอุ้มเอาหลานอ่อนน้อยอ่อนน้อยอ่อนน้อยย่อขึ้นเฮียควันนะลาว่ามาเด้อควันเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ยขวัญหลานน้อย นะ ขวัญหลานน้อยกันอาสาลีกูเอ้ยขวัญเจ้า อย่าได้ไปอยู่เล่นนะ ขวัญเจ้าอย่าได้ไปได้อยู่ส้นต้นไม้ โอ้ยต้นไม้เนื่องน้ำพัมเท่ากาน้องเนินนะ เชิญขวัญสองจำเจ้ามาเสวยเขา สาลีหอมอ่อนมีทั้งป่าปนปิงปนปิงผสมจำแจวบองเชิญขวัญเจ้า เมื่อเสวยสางเมืองหลวงตุ่มไฟเชิญขวัญเจ้า มาจมดวงดอกไม้บานบางดอกกินหอมนะ ชวนขวัญสองเจ้า นุ่งเย้าให้รีบด่วนขวัญเจ้า นะไปอยู่ดวงเขาเอื้อนวนุโกนโดขวัญเจ้า ยาสิไปอยู่โคกเขาเอื้อนวนุกาเว้าเชิญขวัญเจ้า มาเสวยเขา พาคำดอมปูมาอยู่ป่าสาดกว้าง พันห่วงว่าเหมือนเสา ลาวามาเด้อขวัญเ
มาเด้อขวัญเอ้ย
อ้ยขวัญเจ้า นะ ขวัญเจ้า มาห่มผ้ากำพ้นดองพื้นอาเชิญขวัญลานมาลาดเจ้ามาถอนยาสีนั้นนะ เชิญขวัญมาชมสอย สั่งวันกันเออวดพวกตกแต่งไว้มีพร้อมผู้สู่อันนะมีตั้งสัพพสันพร้อมปุ่นผู้กันเมียงหมากมีตั้งกล้วยและอ้อยตาลตาวต่างเสียงมีต่างแกงสุกเกี้ยวสังขยามีม่วงฝูงหมูกวางมากไม่มีพร้อมกูสู่อันนะลาวามาเด้อขวัญเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ยขวัญเจ้า อย่าได้พากันไปเล่นนะกลางหาวแดดอ่อนๆมีตั้งยุงหันภายกายแห้งดอกเวินบนเนื้อ ต้นสองเจ้า ตกพ้อยให้เจ้าตาว่ามาเด้อขวัญเจ้า อย่าได้ไปลงเรียนน้ำนางนกกาจอกมีตั้งแมวออกหายไหลล้นขันด้านดง ขวัญเจ้าอย่าได้พากันไปเรียนน้ำนางนกกาเจ้าขวัญเจ้าจะได้ไปลงเล่าเอือเมื่อถอนยาสีนั้นนะโอ้ยในตอนนี้ก่อยควันละน้อยซ่อนล้อนดอกทั้งคู่ให้ได้อยู่เสื่อมสร้างปังกวางกวางสาวันคอยสุขีมันนะน้ำกันน้ำปูให้เจ้าอยู่เทียงมันเสมอไม่แก่นจันนะพันปีได้อสงไขยถึงความเจ็บยาสีได้ความไข่ยาสุมี นะ จังว่าในตอนนี้ พ่อมาบละบวนแล้วก็จึงใบเอาไฟ ไม่คำมาเขียนขาดผู้เบื้องซ้ายให้ขวัญมา ว่าปวงเบื้องขวา ให้ขวัญอยู่ละว่ามาเด้อขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ยนะ ขวัญเจ้ามาถึงให้มาอยู่เหนืออยู่ไกลขวัญแข้งให้ยา จังว่าขวัญแข้งให้มาอยู่ลีลาลีลาขวัญมา โยขาลีลอยนะละว่าสาธุสาธุสาธุเด้อขวัญพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาฟังเทศเมื่อนี้ นะละโยมพ่อโยมแม่บ้านโคกกลางเอาเอ้ยจังว่าในมือนี้ นะละว่าสาธุสาธุเด้อไปมาฟังเทศเมื่อนี้ นะ ขันจะมาฟังเทศมือนี้อายุนั่นแน่เจ้ายืนเย้ามันนะลอยก็ปีขามลวงเด้อโยมเด้อสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโลสักกะไพ่น้อยใหญ่ดอกทั้งปวงเป็ดเจมหัวปวดท้องเป็นมาล่องจ้องเกียงแง่งหน่อยคอยหาย นะ ลาวาสาธุสาธุเด้อคอยกุโยมเจ้า จงสุขีสะเทียนมันน้ำกันเบิดหมู่เด้อโยมเด้อนะ คอยอยู่เทียงมันเสมอไม่แก่นจันพันปีได้อสงไขยถึงความเจ็บยาสู่ได้ความไข่เจ้ายามีจังว่าบุญมาชาติมือนี้ ให้บูชากันเทศมาเป็น เจ้าภาพทำบุญฟังเทศมาชาติมือนี้มีแต่ดอกความสุขอันตรายภัยทุกข์อย่าได้มีมาต้อง นะ ละโยมพ่อ อะไรอีแม่ โอ้ฝ่ายบ่ ลาวาสาธุสาธุเด้อควัน ยมเมียพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านโคกกลางผู้เอาบุญมาชาติมื้อนี้ ขั้นทำบุญเท่านี้ให้ไปสู่นิพพานขั้นผู้ท่านสลึงให้สู่ดาวดึงฟ้า ผู้ท่านสิบท่านหาให้ได้เป็นเทวาสวรรค์ฟ้าย้อนย้อนทั้งอาภรณ์แผ่นผ้าคุณยมป่าจงเจริญนะ จังหวะในมือนี้ศรัทธาโยมผู้ลังคนอุทิศไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้เปิ้นตายไปแล้ว นะละว่าสาธุสาธุเด้อขันปัญญังบ่ปนได้ตกทุกทรมานคอยบุญบันดาลสู่สวรรค์เมืองแก้ว ขันว่ามีสูงแล้วให้พิญโยที่สุขยิ่งสวรรค์โลกมีจริง ก็จงเน่าอยู่ปุ่นสวรรค์ฟ้าแม่นบนเน่า นะขอทุกท่านอายุยืนถึงร้อยเศษวันนาเพศงามเพียงพูดพองใส สุขสุขกว่าใคร ในแดนใด พละกายกำลังแรงแข็งแกร่งดีพวกโยมพ่อโยมเมียมาฟังให้เตียดมื้อนี้ศรัทธาเจ้า จงเจริญนะ เอาละในตอนนี้บุญเทื่อนี้ยังบ่ทวนป้ามวนลงความสู่ยางสาธุเด้อโยมเด้อขอให้คุณโยมเจ้าเจริญพรดอกทั้งเสมีอายุวันนั่งสู่ขังบาลังเด้อหมู่ญาติพี่น้องพี่น้องศรัทธาเจ้าผู้สุคนใครเหียไปใส่ละบานเอาขึ้นมาเด้อบาน เอาละในตอนนี้มันก็จบลงแล้วในกันมหาราชสัตยมพี่น้องฟังแล้วกูสุคนหลานสิลงเอาไว้ กันสิเบียดไว้นี่ก่อนจักกตินครสิได้มาต่อสอนสัทธาเจ้า ให้รับฟังนั่นละนะเด้อโยมเด้อ นะโอ้ ย โอ้โอ้ นอ